สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับวันนี้ครับทอมมี่มาอยู่ที่งาน Fast Auto Show ปี สองพันยี่สิบ ที่จัดขึ้นกันที่ ไบเทค บางนาครับที่นี่นะครับคุณผู้ชมมีรถจากทุกค่ายเลยครับเว้นแต่จากฝั่งยุโรปนะครับก็แปลว่า Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่า Audi จะไม่มีนะครับแต่ว่าอื่นๆคือมีหมดเลยนะครับซึ่งงานนี้นะครับคุณผู้ชมนอกจากจะเป็นงานจัดแสดงรถยนต์แล้วนะครับไฮไลท์ของงานนี้เลยก็คืออยู่ที่รถมือสองนั่นเองถ้าคุณผู้ชมนะครับซื้อรถมือสองนะครับอาจจะเกิดแบบมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมสามารถแจ้งกับผู้จัดงานนะครับเขาจะรับประกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ขอย้ำอีกรอบว่าคุณแจ้งกับผู้จัดงานนะครับไม่ใช่เจ้าของเต็นท์นะครับถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสหรือว่ากำลังสนใจจะซื้อรถยนต์อยู่นะก็แนะนำให้มาที่งานนี้นะครับจองรถเสร็จเนาะก็ไปแจ้งทางผู้จัดงานนะครับคุณมีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลกลับไปด้วยซึ่งรางวัลก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับเช่นนะครับบัตรเติมน้ำมันนะครับรวมถึงของอื่นๆใช้งานประจำวันชีวิตประจำวันได้อีกมากมายครับอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูภายในงานกันว่าแต่ละบูธแต่ละค่ายเขามีรถไฮไลท์อะไรบ้างครับและโปรโมชั่นจะมีอะไรบ้างปะไปดูกันครับเรามาเริ่มกันที่บูธแรกเลยแล้วกันนะครับ Isuzu นั่นเองครับเขาเพิ่งเปิดตัว The All New Mu X ไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับแต่ว่าณตอนนี้ตัว Mu X ยังไม่มานะครับแต่ว่ามีตัวนึงครับที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดก็คือตัวกระบะ X Series ครับสำหรับตัว X Series จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นนะครับรุ่นแรกนะครับคือตัว Speed คือตัวเตี้ย อีกตัวนึงคือตัว Highlander นะครับคือตัวยกสูงจะมีให้เลือกสองสีครับคือสีขาวแล้วก็สีดำครับผมก็รีวิวไว้แล้วถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเข้าไปดูในลิงก์ได้นะครับเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็เขียนพ่อมดรถยนต์นะครับจุดไฮไลท์ของเขาหรือว่าจุดเด่นที่มันแตกต่างนะฮะก็คือเส้นสายตรงนี้นะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์ของเขาก็คือสีของ Isuzu นะครับก็คือจะเป็นสีแดงภายในนะครับก็จะเป็นโทนสีดำเย็บด้วยด้ายสีแดงตัว Highlander กับตัว Speed จะแตกต่างกันหน่อยนะครับแต่ว่ายังเป็นโทนดำแดงนะฮะนอกจากตัวแต่งนะครับที่เป็น X Series นะครับก็ยังมีตัว V-Cross นั่นเองซึ่งเป็นตัวกระบะตัวท็อปเลยนะฮะสีส้มนะครับสำหรับตัว Isuzu X Series นะครับคุณผู้ชมจะมีเฉพาะแค่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าคุณดูตัว V-Cross นะครับจะมีทั้งเครื่อง หนึ่งจุดเก้า รวมถึงเครื่อง สามจุดศูนย์ ทั้งหมดเป็นเครื่องยนต์ดีเซล และนี่ครับก็คือใบโปรโมชั่นของเขานะครับถ้าเอาแบบคร่าวๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือว่าจะมีโปรในเรื่องการผ่อนการดาวน์นะฮะราคาก็อยู่แบบนี้โดยประมาณนะครับอันนี้พูดแบบคร่าวๆนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็ลองแวะมาที่บูธของ Isuzu นะครับแล้วขอแบบกระซิบแล้วกันนะถ้าแบบซื้อรถของเขาสักคันหนึ่งจริงๆอะนะลองแบบเฮ้ยมีของแถมอะไรหรือเปล่าเผื่อเขาจะแจกให้ก็ได้นะครับต่อไปครับถ้าฝั่งตรงข้ามของ Isuzu นะครับก็เป็นบูธของ Honda ครับซึ่ง Honda ก็มีรถหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda City นะครับ Honda Civic Accord นะครับถ้าเป็นแนว เอส ยู วี ก็มีพวก บี อาร์ วี เอช อาร์ วี ซี อาร์ วี นะฮะ ต่อไปก็คือ Suzuki ก็พูดถึง Suzuki นะ ก็จะมีรถหลากหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ แน่นอนว่าถ้าพูดถึง Suzuki รถใหม่ล่าสุดของเขาก็คือตัว Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นั่นเองอ่าแต่คันนี้ครับ ดูเป็นดูมีสีสันน่ารักมาก ๆ เลยครับ อันนี้เป็นชุดแต่งของเขานะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น โดยเฉพาะนะ และแบบเฮ้ยอยากจะแต่งอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะแต่งเป็นแบบไหนดีก็ ที่นี่ก็มีไอเดียให้นะครับ ก็นอกจากตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะ ก็ยังมีตัว Suzuki Ciaz นะครับ Celerio Swift นะครับ โอ้โห มีเยอะมากมายเลยครับ ซึ่งทุกรุ่นทอมมี่ก็รีวิวไว้แล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูในคลิปได้นะฮะ แต่นี่จะพูดถึงเรื่องของราคาครับ ขอพูดถึงตัวดีสุดเลยแล้วกันราคาที่โอเคสุดนะที่ทอมมี่รีวิวมาก็คือตัว Celerio ครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวต้นคือ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเฉพาะแค่เกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปดูที่ทอมมี่รีวิวไว้นะ ก็ทอมมี่ก็บอกแล้วว่าคันนี้ตกแต่งได้ดี น่ารักและขับงานใช้งานได้ดีโอเคเลยครับ และรู้สึกไม่ค่อยเสียดายด้วยเพราะราคาก็ค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควร จุดไฮไลท์ของเขาเลยครับ ก็คือ Suzuki Swift จี แอล Max Edition นะครับ ก็คือคันนี้เลยเป็นชุดแต่งของเขานะครับ ถ้าพูดถึงราคานะครับ ตัวท็อปของตัว Swift เลยนะครับ จะเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ Navi นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตร ซี วี ที นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ อันนั้นคือตัวท็อปสุดเลยนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่า เอ้ย ไม่ต้องเอาตัวท็อป เอาตัวรองก็ได้ ราคาก็จะเบาไป แล้วก็เอาไปแต่งเพิ่มก็ได้ อย่างเช่นตัวนี้ครับ จี แอล Max Edition นะครับ ส่วนโปรโมชั่นของบูธ Suzuki นะครับ หลักๆ แล้วก็อยู่ในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ นอกจากของแถมอะเนาะ ดอกเบี้ยเขานะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจรุ่นอื่นๆก็สามารถสอบถามได้เช่นกันนะครับ ผมก็เชื่อว่าดอกเบี้ยนะครับก็จะ ไปโปรโมชั่นเหมือนกัน ฝั่งตรงข้ามจาก Suzuki นะครับก็คือ Nissan ครับ Nissan ก็จะมีหลากหลายรุ่นเช่นกันครับ อย่างเช่นตัว Nissan Kicks เลยที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วนอกจากตัว Nissan Kicks แล้วนะครับ ก็จะมีชุดแต่งพิเศษด้วย ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถดูได้นะครับ ประมาณสัปดาห์หน้านะครับ ประมาณวันที่ ห้า นะครับ คือทาง Nissan ครับเขาจะเปิดตัวกระบะใหม่ครับ คือตัว Navara คุณผู้ชมก็ลองเช็คดูแล้วกันนะครับ ครับพอเดินตรงเข้ามานะครับ ริมซ้ายสุดก็จะเจอกับบูธ Mazda ครับ ซึ่งทาง Mazda ก็มีรถหลากหลายรุ่นเช่นกันนะครับ ส่วนโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับรถไฮไลท์นะครับ คุณผู้ชมไปฟังได้จากรองประธานบริหารฝ่ายการตลาดและรัฐกิจสัมพันธ์ของบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดคุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์กันได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ในบูธ Mazda นะครับ ที่งาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบ ปีนี้นะครับ ไฮไลท์ของตัวรถเนี่ยจะเป็นกลุ่มของรถ เอส ยู วี นะครับ ซึ่งเรามีให้เลือกถึง สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ เริ่มต้นจากตัว Subcompact Crossover เอส ยู วี ซี เอ็กซ์ สาม นะครับซึ่งเป็น เอส ยู วี ตัวเล็กสุดที่มีราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับถัดไปจะเป็นรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไล่ไล่ตามขนาดนะครับใหญ่ขึ้นไปคือ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับเป็น Mid Size Crossover เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะครับซึ่งมีให้เลือกถึง สาม เครื่องยนต์ด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายคือพี่ใหญ่นะครับเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่สุดของ Mazda นะครับเป็น ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ เอส ยู วี สาม แถวนะครับมีให้เลือกทั้ง หก และ เจ็ด ที่นั่งนะครับในกลุ่มของ ซี เอ็กซ์ Series ที่ได้กล่าวไปก็จะเป็นไฮไลท์ของผลิตภัณฑ์ในบูธ Mazda ในงานนะครับนอกเหนือจาก เอส ยู วี แล้วเนี่ยยังมีรถยนต์นั่งนะครับยอดฮิตที่เป็น Eco Car หรือ City Car นะครับ ยอดนิยมก็คือ Mazda สองนะครับที่มีให้เลือกทั้ง สอง รูปแบบตัวถังนะครับทั้ง สี่ ประตูซีดานแล้วก็ ห้า ประตู Hatchback นะครับ และอีกรุ่นหนึ่งนะครับคือ Mazda สามนะครับเช่นกันนะครับ Mazda สามมีเลือกทั้ง สอง รูปแบบตัวถังนะครับทั้งซีดาน สี่ ประตูแล้วก็ Fastback ห้า ประตูนะครับ นอกเหนือจากรถทั้งหมดของ Mazda ที่เป็นไฮไลท์ในบูธนะครับยังมีข้อเสนอนะครับพิเศษสำหรับงาน Fast Auto Show นะครับกับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งของ Mazda นะครับหรือว่า Mazda Premium Insurance นะครับและยังมีในเรื่องของแพ็กเกจฟรีค่ามุสาตามระยะทางหรือว่า Mazda Care นะครับเป็นเวลาถึง ห้า ปีนะครับหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับนอกเหนือจากแคมเปญข้อเสนอดีๆนะครับเรายังมีของพรีเมียมนะครับแจกให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อและจองในงานนะครับแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเรื่องของรถทดลองขับนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะให้ทดสอบสมรรถนะนะครับก่อนที่จะจะตัดสินใจเลือกซื้อนะครับกับที่บูธ Mazda ในงาน Fast Auto Show ปีนี้ครับบนเวทีนะครับเราตั้งใจจะเอารุ่นนี้มาโชว์นะครับคือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น Signature Style นะครับเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่ ใช้ชุดแต่งแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะเห็นว่าเราใช้คอนเซปต์ที่เรียบง่ายนะครับแต่เพิ่มความสปอร์ตและยังคงความพรีเมียมในรูปรูปแบบของโคโดดีไซน์นะครับที่ Mazda ได้ออกแบบไว้อย่างงดงามนะครับก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ Signature Style นะครับ
ข้างๆจาก Mazda นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นบูธของ เอ็ม จี ครับซึ่งแน่นอนถ้าพูดถึง เอ็ม จี ในเวลานี้ครับเขาก็เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดก็คือ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี นั่นเองครับซึ่งเป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับอัปเกรดจากตัว เอ็ม จี เอช เอส นั่นเองครับราคาของตัว เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้จะเป็นราคาโปรนะครับจนถึงสิ้นปีนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมจองภายในสิ้นปีนี้นะคุณก็จะได้ Home Charger กลับไปด้วยรวมถึงนะครับค่าติดตั้งฟรีครับ นอกจากนั้นก็มีตัว เอ็ม จี เอช เอส เอ็ม จี แซด เอส นะครับ เอ็ม จี แซด เอส ที่เป็น อี วี ต่อมาครับถัดจาก เอ็ม จี ครับก็เป็นของ Mitsubishi นั่นเองครับ ซึ่งทาง Mitsubishi นะครับก็มีหลากหลายรุ่นเช่นกันครับ โปรโมชั่นและก็รายละเอียดต่างๆนะครับ คุณผู้ชมสามารถไปฟังได้จากผู้บริหารระดับสูงของบริษัท Mitsubishi Motor ประเทศไทยจำกัด คุณยอดชายซื่อวัฒนากุลครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับที่งาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ ปีนี้เราก็มีรถยนต์ไฮไลท์นะครับสามรุ่นด้วยกันนะครับ เริ่มแต่รุ่นแรกเลยครับ Mitsubishi Xpander รุ่นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เช่น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับดีไซน์ใหม่ เสาอากาศครีบปลาฉลาม มีสีเทาใหม่ด้วยสี Graphite Grey มาจัดแสดงนะครับในวันนี้ มีด้วยกัน สอง รุ่น เริ่มตั้งแต่รุ่น จี แอล เอส Limited ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ในรุ่นท็อปเป็นรุ่น จี ที ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับรุ่นที่ สอง ครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport จี ที Plus ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นย่อยนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับใน Mitsubishi Pajero Sport เราได้ทำการอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไป มีการเพิ่มเติมในส่วนของประตูฝาท้ายนะครับที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ kick sensor นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนที่สองนะครับเราก็มีจอกลางนะครับขนาดใหญ่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งมาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็หูฟังอินฟราเรดนะครับมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นที่ สาม ครับก็เป็นตัว Pajero Sport Elite Edition โดดเด่นแตกต่างตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกเลยนะครับมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับสีดำล้อแม็กอลลอยวิวนะครับสีดำนะครับแผงกันกระแทกด้านล่างสีดำเป็นต้นไฮไลท์พิเศษครับอยู่ที่ภายในเลยนะครับเป็นเบาะนั่งพิเศษนะครับสีน้ำตาลนะครับหุ้มด้วยวัสดุโคเล่โมดูเล่นะครับคุณสมบัติคือช่วยสะท้อนความร้อนจากแสงแดดนะครับเพราะฉะนั้นเลยไม่มีปัญหาแม้เราต้องจอดรถตากแดดเป็นเวลานานนะครับเราสามารถกลับเข้ามาแล้วก็นั่งได้เลย มีสีภายนอกให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สี มีสีดำนะครับแล้วก็มีสีขาวหลังคาดำเรามี สอง รุ่นให้เลือกนะครับทั้งในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับแล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อสำหรับ Pajero Sport Elite Edition ในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท และในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นพิเศษในงานนะครับมีทางเลือกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับดาวต่ำนะครับผ่อนนานนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับอยากให้มาคุยกับทางที่ปรึกษาการขายของเรานะครับซึ่งก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะครับแต่พิเศษนอกเหนือไปจากนั้นครับเรามี on top promotion เข้าไปอีกด้วยนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่จองและซื้อรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันเลยครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษ Super Surprise Mitsubishi ผ่อนให้เลยนะครับร่วมลุ้นรับเงินผ่อนนะครับมูลค่ารวมถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับเราทำการจับแจกในทุกๆเดือนนะครับจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้อย่าลืมแวะมาชมบูธที่รถยนต์ Mitsubishi Motors ของเราด้วยครับขอบคุณครับ
บูธสุดท้ายครับภายในงานนี้นะครับต่อจาก Mitsubishi ก็คือ Toyota ครับซึ่ง Toyota นะครับคุณผู้ชมก็จะมีหลากหลายรุ่นมากมายครับพูดถึงก็ สาม รุ่นเลยครับที่เพิ่งเปิดตัวไปภายในปีนี้นะครับก็มีทั้งตัว Corolla Cross นะครับรวมถึงตัว Fortuner นะครับแล้วก็ตัวกระบะนะครับตัว Hilux Revo ตัวท็อปสุดก็จะเป็นตัว Rocco นะครับแล้วก็เสริมอีกรุ่นหนึ่งครับคือตัว Yaris Ativ นะครับก็มาดูได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถมือสองกันครับซึ่งจะอยู่อีกฮอลหนึ่งเลยนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูครับนี่ครับรถมือสองอยู่ฝั่งนี้ครับมันจะมีทั้งแบบ indoor แล้วก็ outdoor นะครับก็คือข้างในฮอลนะครับแล้วก็ข้างนอกครับซึ่งจะเป็นเต็นท์นะครับก็มีทั้งสองแบบสอง feel นะครับซึ่งด้านนอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแบบรถแต่งด้วยแหละก็ ดูได้ด้วยนะครับก็เป็นไอเดียคนที่ชอบแบบชุดแต่งอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็แนะนำครับเมนูเป็นไอเดียก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นสีสันก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจองรถภายในงานนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือซื้อรถชิงบัตรน้ำมัน หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับลุงเดชเขาบอกไว้เขาบอกไว้ทั่วฮอลเลยครับของรถมือสองนะครับจะเจอลุงเดชได้สำหรับรถมือสองนะครับที่อยู่ในโซนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามีทุกยี่ห้อเลยครับไม่ใช่แค่ฝั่งญี่ปุ่นนะครับคือ Benz บี เอ็ม ก็มีนะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างแล้วกันเนาะก็คือแบบพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็อยู่นี่เลยนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Mercedes-Benz มีให้หมดเลยนะครับเช่นเดียวกันครับถ้าคุณผู้ชมจองรถนะครับลองคุยกับเขาครับว่าแบบเฮ้ยมีของแถมอะไรหรือเปล่านะครับอ่านี่ Mercedes-Benz เปิดประทุนครับสักคันไหมครับสักคันไหมผมบอกเลยครับแมนๆเลยครับไม่มีตังค์ครับแต่ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับแต่นี่จะเป็นปี สองพันสิบ นะครับดูได้หมดเลยนะครับรายละเอียดอยู่ครบเลยนะฮะอันนี้ก็เดินมาสุดฮอนะครับของรถมือสองนะครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าถึงแม้จะไม่มีบูธของ Ford นะครับแต่ว่ารถมือสองก็มีของ Ford นะครับอย่างเช่น Ford Ranger ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือโซนสำหรับมือสองนะครับภายในนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูด้านนอกด้วยว่าของเขามันเป็นอย่างไรแน่นอนว่าจุดที่แตกต่างหลักๆเลยคืออากาศครับไปดูกันอ่าอันนี้ก็คือรถมือสองข้างนอกนะครับก็จะได้ feel ไปอีกแบบครับที่เห็นหลักๆก็มี Honda บี เอ็ม Benz มีหมดเลยคือโปรโมชั่นอ่ะมันจะ feel เดียวกันกับข้างในเลยนะครับแต่ว่าแค่จัดกันคนละที่นะฮะเรามาเปลี่ยนบรรยากาศครับดู feel รถ Honda กันบ้างครับหรือว่ารถญี่ปุ่นนั่นเองนี่ Honda Honda Accord นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทของปี สองพันสิบหก นะครับก็ถือว่าใหม่อยู่พอสมควรเลยนะครับเรียกว่าใหม่อยู่พอสมควรเลยนะครับราคาก็โอเคนะครับก็ต้องดูกิโลหรือว่าระยะทางที่รถเขาขับนะครับว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศและสำหรับรถมือสองนะครับในงาน Fast Auto Show ปี สองพันยี่สิบ นะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามใดๆนะก็สามารถแจ้งมาได้นะครับหรือว่าอยากให้ทอมมี่ออกความคิดเห็นในเรื่องใดๆก็ตามก็สามารถแจ้งมาได้เช่นกันครับแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ